เฮ็ดส้มพี่น้องนี่ ส้มเนี่ย นี่ กำลังฟัก โปกๆ ไป <laughs> ฟักให้มันมุนๆ จั่งเข้าพริกเข้าเกีย เนี่ย เฮ็ดส้มแซ่บๆ ทำเองกินเองนะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะ ไอ้พอแล้วพี่น้องนี่ โอ้ จะได้จักห่อบ่นี่ อ่ะ เดี๋ยวหากระเทียมมาตำก่อน จัดไป เทียมพี่น้อง สับกระเทียมก่อน นี่ ใส่หลายก็แซ่บเลยกระเทียมนี่ นะ โอเคดี ใส่เข้าไปเลย นี่ มาปรุงกันครับ นี่ ข้าวเหนียวใส่เข้าไปก่อนเลย จวดจวดจวด เกียร์ครับ ตัวนี้พอก่อน <coughs> ผงนัวนิดนึง ไป ได้เวลาคั่นแล้ว เดี๋ยวคั่นแล้วจั่งมาเบิ่งกัน นี่ครับ หลังจากเขาคั่นแล้ว ประมาณนี้ล่ะ แขนลันตัน เป็นคามือเขาเจ้าว่า <laughs> มาห่อกันทีนี้ โอ้ย ใบตองเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอีกมาตักใส่ถุง ใส่ถุงยางครับ จั่งสิมาห่อใส่ใบตอง ใบตองมันเหลืองล่ะ ใบตองเหลืองเออเหอะ นะ รอชมกันครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใบตองห่อบ่ได้วะ เดี๋ยวเราสิมาห่อแบบใส่ถุงยางเลยครับ นี่ ห่อแรกผ่านไปครับ มีพริกพร้อมเด้ ใส่พริกพร้อม อ่ะ จัดห่อต่อไป ห่อที่สองครับ นี่ ใส่พริกพร้อม นี่ ได้อีกห่อหนึ่ง นี่ห่อสุดท้ายเมียงามพี่น้อง พริก นี่ใส่ลงไป จวบ นี่ บิดใส่ยังหน่อย ส่วนได้หวานนี่ หาอย่างมาหัด <laughs> เขียนตันตัน หัดครับ นี่ กินง่ายๆเลย จวด จวด หมุนเข้าไป ยังมากมาย นี่เลยประมาณนี้นะครับ สามห่อพี่น้อง ได้สามห่อ เสียบๆเลย มีใผอยากกินนำข่อยบ่ ทำเองกินเอง <laughs> ส้มเนี่ย